กำลังจะว่างเลย มาเร็ว
โชคดีตรงที่ว่าไอ้เจสมันเดินเข้ามาแล้วชักแม็กอยู่
This goes here.
ใช่
ไม่งั้นแล้วก็
สอดไส้ ความผิดพลาดคือการโดนสอดไส้ ไปตบบาเดินเอา ปั้ง เอ้า <laughs> ไปจริงด้วย
โอ้ยแล้วมันมีมีอยู่สอง
น้อง น้องขอโทษ
ทำไมอ่ะ
ปากมงคลจริงที่ไร
ทำไมถึงเป็นฉันวะ
เจ็ดเด้อ
ปากมงคลจริงที่ไร
เฮ้ยสงสัยต้องให้พี่หมอวัดแล้ววะวัดวินโดว์แล้ววะ
แหกโค้งทุกที ขอยืมปืนหน่อยนะ
<laughs> หนูแตก
อาแจ๊ไม่มีว่ะ
<chuckles> อาเจ๊อาเจ๊ไม่ได้อาจารย์แล้วนะ หมอกล้วย
น้องไม่น่าพูดเลยเห็นไหม
ฮะ
น้องบอกแล้วน้องปากมงคลหลายๆ
ถ้าตั้มมันอะก็โอเคนะแต่นี่ตั้มเราโอ๊ย
เอ้า